เราชื่อว่า เราไม่มีชื่อนะเราไม่มีชื่อ เราไม่มีเพื่อนเราไปหาเพื่อนกัน และแล้วเจ้าหมีก็ได้ไปหาเพื่อน เดินไปไม่เจอเลย นี่ใครเนี่ย เธอชื่ออะไรเหรอ อ๋อ เราชื่อว่าบีบี้ สวัสดีนะทุกคนเราชื่อบีบี้ และแล้วทั้งคู่ก็ได้เป็นเพื่อนกัน และเดินไปที่ไหนสักแห่งไม่รู้ เฮ้อพวกเราเดินมาไกลแล้วนะ ทำไมเรายังไม่ถึงบ้านเลยเนี่ย งั้นเราไปบ้านเธอได้ไหม โอ้ ได้สิ บีบี้พูด และสองคนก็ได้ไปบ้านบีบี้